ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทรายก็กลับมาจะมาถ่ายเป็นตัว empty haul นะคะ ก็คือจะเป็น empty haul แรกก็ถ้าใครที่ไม่รู้จัก empty haul คือ ก็จะเป็นเหมือนแบบรีวิวของที่เราใช้จนหมดแล้วนะคะ ก็คือทุกอย่างที่อยู่ใน haul นี้ก็คือได้ใช้จนหมดแล้ว แล้วก็เหลือแต่แค่แบบ ก็จะเหลือแค่แบบ packaging เท่านั้นที่แบบเก็บไว้ให้ดู คือตอนนี้แบบเยอะมาก คือมันหลายเดือนแล้ว แล้วทรายแบบไม่มีเวลาถ่าย จนแบบวันนี้รู้สึกไม่ได้ละ รีบถ่ายดีกว่า เพราะว่าจะได้แบบรีบทิ้งออกไป เพราะว่ามันเยอะจนเริ่มไม่มีที่เก็บแล้วนะคะ ก็อย่างแรกที่จะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็น cleansing balm นะคะ ก็จะมีของสองตัวล่าสุดที่ใช้ ก็จะมีตัวนี้ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือของ Banila Co Clean It Zero ก็คือยี่ห้อนี้เข้าไทยแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบ cleansing balm ยี่ห้อแรกๆที่แบบเป็นคนรู้จักแล้วก็เป็นที่นิยม ก็ถามว่าราคาในช็อปกับราคาหิ้ว เหมือนในช็อปอะล่าสุดคือเขาปรับราคาลง ก็ถูกลงเยอะ แต่ว่าหิ้วก็ยังถูกกว่านะคะทรายก็สั่งจากต่างประเทศกับใช้เอ่อซื้อจากร้านหิ้วเหมือนกัน คือมันก็จะเป็นเนื้อ balm แบบแข็งๆเนาะ แล้วเราก็ warm บนมือให้มันแบบเป็น oil แล้วก็ใช้บนหน้าที่แห้ง แล้วก็คล้ายๆ cleansing oil ก็คือพอเราถูบนหน้านวดบนหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ใช้แบบน้ำเปล่าลง แล้วก็นวดอีกรอบให้มันเป็นแบบเป็นน้ำนมแล้วก็ล้างออก ก็คือหลักการใช้มันจะเหมือน cleansing oil แต่เป็นแบบ cleansing oil ในรูปแบบที่มาเป็นแบบของแข็งเป็น solid แล้วก็ถามว่าตัวนี้ที่เป็นของ Hemis นะคะ All Clean Balm มันต่างกันยังไง คือใช้ว่าหลักการการทำงานคือมันเหมือนกันเลย ก็คือใช้ล้างเครื่องสำอางเหมือนกัน แต่ packaging จะต่างกันนิดนึง ก็คืออันนี้มันจะแบบหมุนออกเอา แล้วก็แต่อันนี้จะใช้เป็นฝานะคะ ซึ่งมันก็เหมือนไซก็ว่าแบบฝาแบบนี้มันสะดวกกว่า เพราะเหมือนเข้าใจพอเวลาเรามือเปื้อนเราก็จะไม่อยากมาแบบหมุนฝาอะไรเงี้ย แบบอย่างเงี้ยเปิดปิดง่ายกว่า หลักการทำงานก็คือเหมือนกันก็เป็นแบบเป็น solid balm นะคะ แล้วก็ละลายบนมือใช้เหมือนกันหมด แต่ข้อแตกต่างก็จะมีตรงที่อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นที่แบบออกสมุนไพรมากกว่านิดนึง แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดอันนี้อาจจะถูกกว่านิดนึงไม่ได้ถูกกว่ามาก แต่ถามว่าถ้าชอบ คือชอบตัวนี้มากกว่าตรงที่แพคเกจจิ้งมันเปิดง่ายกว่า แต่หลักการทำงานล้างเครื่องสำอางคือเหมือนกันและล้างได้ดีเหมือนกันนะคะ ใช้ล้างเครื่องสำอาง ปกติทรายใช้นี้ลงล้างเครื่องสำอางก่อน แล้วก็ทำความสะอาดผิวอีกรอบเป็น double cleansing นะคะ คือทั้งสองตัวเอ่อใช้ล้างเครื่องสำอางได้ดีเหมือนกัน แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนมากกว่า อันนี้มันก็จะมีกลิ่นสมุนไพรนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำให้ลอง แต่ว่าถ้าของ Banila Co ก็จะมีหลายสูตรกว่าสำหรับผิวมันผิวแห้ง แต่ทรายใช้เป็นตัว original นะคะ อันนี้ก็ถือว่าแบบดี อันนี้คือแนะนำทั้งสองตัว แล้วก็จะมีเป็นเอ่อนี้ของ Cosrx นะคะ อันนี้ก็เข้าไทยแล้วขายอยู่ที่ A-Land ก็คือมันจะเป็นตัวเป็นเอ่อเป็นสำลีมาเป็นแผ่นวงกลม อันนี้มันจะเป็นเอ่อ salicylic acid หรือเปล่า ก็คือมันจะเป็นสำหรับผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็คือเขาจะเป็นแบบเป็นสำลีแช่ในตัวโทนเนอร์มาให้แล้ว แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวก็ใช้แบบวันละครั้ง ปกติทรายก็ใช้ตอนเย็น เพราะว่าเราเลี่ยงแบบไม่ให้มันไปโดนแดดอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้สำหรับทรายคิดว่าทรายคิดว่ามันเบาไปสำหรับทราย เพราะว่าทรายเคยใช้แบบตัวผลัดเซลล์ผิวที่แรงกว่านี้มาก่อน พอมาใช้ตัวนี้มันก็จะแบบไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมาก แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มหัดใช้แบบผลัดเซลล์ผิวที่เป็นแบบ chemical exfoliation ก็คือเป็นการผลัดผิวแบบด้วยเคมีสำหรับเริ่มต้นแรกๆตัวนี้ก็ถือว่าแบบน่าจะใช้ได้แล้วก็แบบไม่แรงเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ราคาไม่แรงเลย รู้สึก น่าจะประมาณอยู่ที่ หกเจ็ดร้อย ใช้ได้ เจ็ดสิบ แผ่นก็แบบใช้ถ้าใช้วันละอันก็ได้แบบประมาณ สอง เดือน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากลองก็ยังถือว่าแนะนำสำหรับคนที่แบบจะเริ่มใช้แบบผลัดเซลล์ผิวหรือแบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้อะไรแรงเกินไป ก็มีตัว อันนี้ใช้หมดแล้วนะคะ คือรู้สึกว่ามันเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยช่วงที่เป็นสิวยิ่งแบบวันไหนที่แบบสิวอักเสบแล้วแบบต้องไปทำงานก็แปะไว้ดีกว่าปล่อยให้มันแบบไปเจอฝุ่นแล้วแบบแต่งหน้าทับให้มันแบบอาการหนักกว่าเดิมทรายก็จะใช้อันเนี้ยแปะไว้ ยิ่งถ้าแปะได้ทั้งวันก็ยิ่งดีนะถึงจะอยู่ห้องเพราะมันจะแบบดูดออกมา อันนี้ก็แบบมีหลายรุ่นที่ใช้หลายยี่ห้อ แล้วก็มีตัว Emulsion ตัวนี้ของ Etude นะคะ มันจะเป็นรุ่นซุนจองก็คือมันเป็นแบบสำหรับผิวบอบบาง แพ้ง่ายแล้วก็แบบเน้นความชุ่มชื้น ก็คือในลายเนี้ยมันจะมีหลายอย่างแต่ทรายใช้หลักๆก็คือตัว Emulsion ที่ใช้ทุกวัน คือพอใช้แล้วรู้สึกว่าแบบหน้ามันมีความแบบความชุ่มชื้นแบบเห็นได้ชัดเลยว่าหน้ามันแบบดีขึ้นแบบเครื่องสำอางติดทนขึ้นตื่นขึ้นมาแล้วแบบหน้าดูแบบมีความ glow แบบมีความแบบชุ่มชื้น ตอนแรกก็ซื้อขวดเล็กมาใช้ก่อนนะคะ ล่าสุดก็คือใช้ขวดใหญ่แล้ว อันนี้ก็เข้าไทยแล้วเหมือนกัน แล้วก็คือมีตัว Perfect Liquid อันนี้ของเซนกะเวลาเครื่องสำอางถามว่า ใช้ดีไหมใช้มันก็โอเค แต่รู้สึกว่า มันยังเอาเครื่องสำอางออกไม่หมดนะคะ คือถ้าคนจะใช้ตัวนี้ก็แนะนำว่าต้องเป็นคนที่แบบ double cleansing ก็คือล้างตามด้วยอย่างอื่นอีกรอบหนึ่ง เอ่อถ้าเป็นพวกเอ่อมาสคาร่าอะไรอย่างนี้ก็ใช้ Eye Makeup Remover เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกแบบใช้รู้สึกมันมันเอาออกไม่หมดเท่าไหร่ แล้วก็เอ่อมาที่ตัวนี้นะคะ เป็น shave gel ของ Boots ยี่ห้อของ Boots เลย ก็สำหรับใครที่แบบใช้โกนขาแล้วแบบ ใช้มีดโกนโกนขนขาเนาะแล้วก็แบบอาจจะไม่อยากใช้แบบสบู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเจลที่บีบออกมาแล้วมันก็จะเป็นโฟม แล้วก็แบบใช้แบบโกนขนอะไรเงี้ยมันก็แบบดูสะดวกขึ้น อะไรอย่างงี้มันก็แบบช่วยในเรื่องแบบความชุ่มชื้นอะไรนิดนึงอ่อนโยนต่อผิว อันนี้ก็ใช้หมดไปกระป๋องหนึ่ง แล้วก็มาเรื่องผมนะคะ อันนี้เคลียร์ก็คือเป็นสูตรที่ใช้นานมากคือสูตรนี้ซากุระ เพราะว่าสายแบบเป็นแบบคนที่แบบศีรษะหนังศีรษะแห้งมาก เพราะว่าเอ่อเคยย้อมผมบ่อยแบบกัดผม ล่าสุดก็ไม่ได้ใช้ที่รุ่นนี้แล้ว แต่ว่าไปใช้รุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาส่งมาให้ แต่ก็คือถามว่าแบบใช้อยู่นานมาก เรารู้สึกมันใช้ช่วยเรื่องรังแคได้ คือแบบมันไม่ได้หายขาด แต่ว่าพอเราใช้มันก็แบบ สองสามวันอะไรเงี้ย ถึงแบบเออเริ่มแบบเห็นมีรังแคอะไรเงี้ย ก็ใช้หมดรุ่นเนี้ยหมดไปหลายขวดเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นซากุระก็ถือว่าแบบหอมดี แล้วก็จะมีตัว La Roche-Posay นะคะ Duo Plus คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบช่วยเรื่องสิว คือมันจะช่วยแบบผลัดเซลล์แบบอ่อนโยน แล้วก็ป้องกันการเกิดของสิวใหม่ คือมันอาจจะแบบไม่ได้แบบเห็นผลแบบทันทีว่าแบบสิวที่ขึ้นอยู่อะไรเงี้ยแบบหายไป แต่ไซรู้สึกว่ามันในระยะยาวมันช่วยป้องกันเรื่องสิวว่าแบบค่อยๆแบบลดปริมาณการเกิดของมันลงอะไรเงี้ย ไซก็เลยแบบมีอันเนี้ยซื้อจากไทย แต่ว่าอันเนี้ยฝากเพื่อนซื้อจากฝรั่งเศส ก็ฝากเพื่อนหิ้วมาจากฝรั่งเศส เพราะว่ามันถูกกว่ามาก ฝรั่งเศสประมาณห้าหกร้อยตลอดที่ไทยมันประมาณแปดร้อยเก้าสิบป่ะ แต่ก็คือใช้มาแบบนานมาก ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ อันนี้คือหมดไปสองหลอด ความจริงน่าจะหมดเยอะกว่านี้ แล้วก็เอ่อมีที่ใช้อยู่ปัจจุบันด้วยนะคะ อาจจะเร็วพูดเร็วนิดนึง เพราะว่าของเยอะมาก เราแบบกลัวเอ่อแบตหมดก่อน อันนี้จะเป็นบอสเซียนะคะ สาเกล Cleansing Water ก็คือใช้แต้ม Sephora แรกมา ก็ใช้ทำความสะอาดได้ดีนะคะ มันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง oil นิดนึง แต่ประเด็นคือทรายรู้สึกว่ามันจะมีแบบแอลกอฮอล์ด้วยนิดนึง เพราะว่าแบบได้กลิ่นแบบชัดเจนอาจด้วยความที่มันเป็นสาเก แต่ในทรายก็แบบใช้เวลาแบบไปเดินทางนะคะ ยังเห็นว่าแบบมันเหลืออยู่นิดนึง แต่เพราะมันเหมือนแบบน่าจะเสียแล้ว อาจจะเพราะความเป็นสาเกของมันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออ มันจะมีกลิ่นสาเกก็คิดว่ามันน่าจะมีแอลกอฮอล์ด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าใช้แบบเช็คเครื่องสำอางได้ดีตัวนี้ เป็นแบบหัวปั๊มตัวนี้นะคะของ Hada Labo เป็นน้ำตบสำหรับคนมีสิว ก็คือทรายเคยใช้ตัว original ของเขา แล้วเรารู้สึกว่ามันหนักไปสำหรับผิวมันของเรา เพราะตอนนั้นใช้แล้วรู้สึกมันแบบสิวตันขึ้น อาจจะแบบต้องเปลี่ยนไปใช้ตอนกลางคืนแทนอะไรอย่างงี้ก็พอ แต่พอมาใช้ตัวนี้คือแบบไม่มีปัญหา รู้สึกว่าแบบเออมันก็ช่วยเรื่องสิวได้นิดนึง แต่ก็รู้สึกว่ามันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้มากกว่า เรื่องสิวอาจจะแบบสำหรับทรายยังแบบไม่ได้เห็นผลชัดมาก แต่อาจเป็นเพราะว่าเราใช้คู่กับอย่างอื่นด้วย พอมาแบบใช้ตัวนี้มันก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าถือว่าเป็นน้ำตบสำหรับแบบผิวมันเป็นสิวใช้ได้นะคะ ไม่หนักหนา แล้วก็เป็นของ Cosrx อีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือ Honey Ceramide Full Moisture Cream คือตัวเนี้ยชอบมาก คือรู้สึกว่าคือมันเป็นแบบเน้นแบบเซรามายคือเพื่อผิวแข็งแรงใช่ไหม แล้ว Moisture คือเพื่อความชุ่มชื้น แต่ว่า ทรายรู้สึกว่าขนาดมันไม่ได้แบบสำหรับระบุมาว่าเป็นแบบสำหรับผิวเป็นสิวหรือช่วยเรื่องสิวอะไรเงี้ยทรายรู้สึกว่ามันแบบช่วยแบบ calm down คือแบบทำให้แบบสิวเรามันแบบค่อยๆแบบดีขึ้นแบบสงบลงอะไรเงี้ยแบบสิวที่กำลังแบบขึ้นหัวแดงอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เลยแบบชอบมากใช้จนหมดเลยช่วงที่ได้มาคือแบบใช้ทุกวันแบบไม่ใช้ตัวอื่นสลับเลยนะคะอันนี้ก็คือตัวนี้คือจะซื้อเพิ่มแน่นอน อันนี้ตัวนี้ก็น่าจะเข้าไทยแล้วน่าจะอยู่ประมาณหกร้อยอะไรอย่างงี้ ก็ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆ คือแบบจะไม่หนักหน้านะคะก็คือใช้ตอนกลางวันก็ได้สำหรับทรายแต่ว่า ถ้าแบบคนที่กลัวหนักหน้าก็อาจจะใช้ตอนกลางคืน แล้วจะมีตัวของ The Ordinary นะคะอันนี้จะเป็น ตัวผลัดเซลล์ผิว Glycolic Acid Toning Solution เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือตัวเนี้ย ใช่ทรายใช้ไปหมดไปสองขวดแต่ว่า รู้สึกว่าก็ยังรู้สึกว่ามันคือใช้ตอนแรกมันก็จะมีแบบแสบๆผิวนิดนึงแต่แบบไม่ได้แบบแสบแบบทนไม่ได้ถ้าใครที่แบบแสบแบบทนไม่ได้ให้รีบล้างออกแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะอันนี้ก็คือ เพราะมันด้วยความที่มันเป็นแบบกรดอะไรเงี้ยแต่ทรายรู้สึกว่าตัวนี้มันเบากว่าตัวที่เคยใช้ ก็เลยแต่ว่าถามว่ามันช่วยเรื่องสิวเรื่องอุดตันไหมมันก็ช่วยก็เลยทำให้แบบใช้หมดไปสองขวดแต่ก็ยังคิดไม่แน่ใจว่าแบบจะใช้อีกไหมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกตัวที่แบบช่วยตอบโจทย์และตอบโจทย์มากที่สุดมากกว่าตัวนี้ก็คือตัวของ Paula's Choice แต่ ถ้าแบบอาจจะแบบเปลี่ยนสลับไปใช้เรื่อยๆตัวนี้ก็ถือว่าแบบใช้ได้อยู่แล้วแบบสำหรับคนที่อยากลองก็แนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนแล้วก็แบบให้ลอง test ดูก่อนว่าแบบมันแพ้ไหมที่อันนี้เป็นเอ่อ Eye Makeup Remover ยี่ห้อของบูนนะคะรุ่นนี้ใช้สายใช้บ่อยมากก็คือมันแบบมันอ่อนโยนแล้วเข้าตามันก็แบบไม่แสบตาแล้วมันเอามาสคาร่าอะไรเงี้ยอายแชโดว์ออกได้ดีมากและมันก็คือมันชอบมีโปรให้รอดูนะว่ามันจะมีโปรแบบสองแถมหนึ่งหรือว่าชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยปกติสายจะซื้อแบบตุนตอนช่วงที่มีโปรแต่ก่อนมันจะไม่ใช่แพ็กเกจนี้นะคะอ๋อแต่ก่อนจะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งแล้วล่าสุดมันก็แบบเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ อืมของ Yves Rocher นะคะเป็น Eye Makeup Remover เหมือนกันก็คือตัวนี้ก็ใช้ดีก็คือมันจะเป็นแบบที่แยกเป็นสีขาวเป็นน้ำสีขาวกับสีฟ้าคล้ายๆของ Maybelline อะไรเงี้ยสองชั้นเราก็ต้องเขย่าก่อนใช้ แต่คือทรายรู้สึกว่าอันนี้มันจะราคาแรงนิดนึง ขวดหนึ่งน่าจะแบบประมาณสองร้อยซื้อตอนโปรด้วยนะอันนี้ก็ลองดูก็ถือว่าแบบใช้ได้ดีแล้วก็แบบอ่อนโยนอยู่ ถ้าใครอยากลองก็แบบก็ถือว่าโอเคใช้ได้ถ้าคนที่ชอบใช้แบบที่มันเป็นแบบสองชั้น อันนี้ La Roche-Posay หลอดหนึ่งก็คือเหมือนกัน แล้วก็มีแป้งนะคะอันนี้คือแป้ง ตัวศรีจันทร์ก็คือ ตัวดังของเขาแหละแต่อันนี้มันเป็นแพ็กเกจเอ่อ Beauty and the Beast ซึ่งฝาหายไปแล้ว ก็แบบใช้ดีคุมมันได้ดีเซ็ตเครื่องสำอางได้ดีมากของแคร์นะคะ เป็นครีมเกาหลี อันนี้มันจะเป็นครีมที่เป็นเนื้อสีไฟฟ้าฟ้าฟ้าคือมันชื่อ Miss Night Blue Calming Cream คือมันแบบสำหรับ Intensive Soothing Care After Sun Care ก็คือเหมือนแบบถ้าแบบคนที่แบบผิวไหม้ต้องการแบบการปลอบประโลมอะไรเงี้ยมันก็จะออกเย็นๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ซึ่งทรายไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแต่แบบลองซื้อมาใช้เฉยๆก็แบบก็รู้สึกแบบโอเคมันก็ช่วยปลอบประโลมผิวแต่ว่าเราแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบ เอ่อ sunburn หรือว่าแบบอะไรงี้ ก็รู้สึกว่าแบบมันก็โอเคแต่แบบเรื่องความชุ่มชื้นทรายว่ามันมีตัวอื่นที่แบบมันดีกว่านี้แต่ถ้าใครแบบมีปัญหาเรื่องแบบอยากได้ after sun care หรือแบบอยากได้อะไรที่มันแบบ soothing แบบปลอบประโลมผิวก็ถือว่าแบบตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้คือ Dry Serum นะคะก็คือตัวทารักแร้นั่นเองก็ถือว่าใช้รู้สึกมันช่วยควบคุมเรื่อง กลิ่นตัวได้นานแบบไม่ต้องทาซ้ำระหว่างวันแต่ถ้าสมมติทาซ้ำระหว่างวันจะเห็นว่ามันมีปัญหาตรงแบบ มันอาจจะแบบถ้าทาเยอะเกินไปมันจะ bunch up ขึ้นมาแบบมันจะจับตัวเป็นก้อนอะไรเงี้ยก็จะไม่แนะนำให้แบบ ใช้ซ้ำหลายรอบถ้ายังแบบไม่ได้อาบน้ำ นะคะ Light Complete ตัวนี้ก็คือ Super Essence Garnier วิตามินซีตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วทรายรู้สึกมันก็โอเคแต่แบบเราไม่ได้รู้สึกว่า มันเห็นผล เร็วหรือเห็นผลชัดมากสำหรับตัวเอง ก็เลยก็เคยใช้ไปประมาณ สองสาม ขวดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ก็เลยแบบเลิกใช้ไปอาจจะเป็นเพราะแบบไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องแบบรอยดำรอยแดงมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยได้สังเกตเวลาใช้ว่ามันดีขึ้นไหมแต่ส่วนตัวก็แบบเฉยๆมาตัว นี้เป็นมาร์กหน้านะคะอันนี้เป็นเซรั่มเซรั่มมาร์คไฮดราบอม คือตัวนี้ก็แบบความชุ่มชื้นแบบดีแต่ที่แบบเก็บมาให้ดูเพราะว่าอยากจะ complain นิดนึงเพราะว่าแบบกลิ่นน้ำหอมแรงมากทรายแบบไม่ชอบเลยทรายก็เลยแบบเหมือนซื้อมาสองรุ่นแล้วอีกรุ่นหนึ่งให้เพื่อนไปแล้ว แต่แบบถ้าใครไม่มาก็คือเรื่องความชุ่มชื้นมันดีอยู่แล้วก็มีตัวนี้นะคะของดอกเตอร์จาดคือแบบดีแล้วก็อาจจะราคาแรงนิดนึงแต่ว่าดีเลยเป็น ceramide Ceramiding มาก็คือ ceramide ช่วยให้แบบผิวมันแข็งแรง ตัว sheet mask อะไรเงี้ยเขาก็ทำออกมาดีๆคือแบบดีแต่ว่าราคามันก็จะแรงนิดนึงของยี่ห้อดร.จาด อันนี้เป็นโทนเนอร์ของ Botanic ของ Boots นะคะ ก็เหมือนแบบถ้าใครมองหาโทนเนอร์ที่แบบอาจจะเป็นน้องนักศึกษานักเรียนหาโทนเนอร์ที่แบบราคาไม่แพงแล้วก็แบบช่วยทำความสะอาดรูขุมขนอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำแล้วมันคือเขาจะเคลมว่าเหมือนแบบ มัน น่าจะเหมือนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมั้งไลน์ Botanic เนี่ยมันจะออกแบบออร์แกนิกนิดนึงแต่ มันก็จะแบบเออเหมาะกับผิวแพ้ง่ายก็จะมีหลายสูตร ให้เลือกว่าแบบผิวมันผิวแห้งผิวมีริ้วรอยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นตัวโทนเนอร์จะเป็นสีแบบน้ำตาลอ่อนๆตัวนี้ก็ถือว่าโอเคก็ใช้หมดไปนะคะ ยังมีอีกขวดหนึ่งอยู่ในสต็อกด้วยมั้ง แล้วก็มีตัว Alpha Arbutin Triple Essence นะคะ ตัวนี้ที่เขาเลื่องลือกันของ คิวเพจ ส่วนตัว ไซคิดว่ามันเฉยๆ ก็เลยแบบไม่ได้อะไรอะ แบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเห็นผลไม่ได้ว้าวมาก อาจจะเป็นเพราะแบบเหมือนเราไม่ได้ใช้แบบต่อเนื่องมาก เราเหมือนเว้นช่วงไป แล้วเหมือนมัน ทิ้งแบบผลิตภัณฑ์ไว้นานเกินไปอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะแบบลองใหม่อีกรอบ เพราะแบบรุ่นนี้ก็เห็นแบบคนบอกว่าส่วนผสมดี แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เป็นทิชชู่ของวัตสัน ก็ปกติจะซื้อแบบเวลามีโปรก็จะใช้ยี่ห้อนี้ประจำ คือมันจะเป็นทิชชู่ที่แบบมันจะเย็บขอบ เออไม่ใช่ทิชชู่สิสำลี ก็ใช้ตัวนี้สำหรับใช้กับโทนเนอร์หรือแบบโลชั่นที่แบบ